อ่ะ
อ่ะว่าที่เนาะเขา
Congrats อีกรอบหนึ่งเออ
ว่าที่แล้วว่าที่เจ้าบ่าวแล้วค่ะยังไงคะ
ขอบคุณครับ
เออเล่า moment ให้ฟังหน่อยในวันที่วันนั้นตัดสินใจแบบ
โอ้โฮ
ย้อนไปหน่อย
ย้อนไปหน่อย ก็ตื่นเต้นนะวันนั้นน่ะก็ตื่นเต้นมากก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์หรือว่าได้ออกสื่อไปบ้างแล้วนะก็ตื่นเต้นมากๆจนทำอะไรไม่ถูกอะ จนถึงตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ถูกว่าเราควรทำอะไรต่อหรือยังไงเพราะว่าตอนนี้เราก็แบบ แยกย้ายกันถ่ายละครทั้งสองคนทั้งสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตอนนี้เรามีความสุขมาก และหลังจากวันนั้นเราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
moment เห็นบอกว่า
moment เป็นยังไง moment ตอนนั้น
มันเป็น เขาเรียกผมบอกไม่ถูกเลยอะผม moment ตอนนั้นคือมันเงียบนะคือแบบเงียบแล้วก็เรารู้สึกกัน ตอนนั้นในกลุ่มคนที่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ แปลกใจเหมือนกันมันจะเป็น moment ที่แบบเงียบมากๆอะจน คือเราร้องไห้กันแหละร้องไห้แล้วก็พอผละออกมาจากกันเราก็เห็นทุกคนที่อยู่ที่นั่นมันก็เออร้องไห้แล้วก็แบบรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงดีใจไหมเพราะว่าวันสำคัญของเราเพื่อนๆก็แบบโอ้โหอยู่กันด้วยเยอะ
ก็อยู่ด้วย
ดีใจมากครับผมดีใจมากๆแล้วก็เราก็เสียใจที่พี่กี้กับพี่ป๊อกเขาตามไปไม่ได้ด้วยนั่นนะครับ ก็จริงๆก็เป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วแล้วก็นัดตระเตรียมกับเพื่อนๆที่สามารถจะไปได้อยู่แล้วครับผม
เห็นว่าวางแผนไว้นานมากเลยกว่าจะแบบกลัวแผนแตก
เห็นวินาที
นานมากนานมากแต่ว่าก็ บอกใครมากไม่ได้เพราะว่าน้องเขาแบบเซนส์เขาแรงอะนึกออกไหมเซนส์เขาแรงแล้วยิ่งด้วยในช่วงนั้นที่แบบมีแต่คนถามว่าแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายามเงียบที่สุดแล้วก็ให้คนรู้น้อยที่สุด
เออ
จนบอกเพื่อนที่สนิทจริงๆ แล้วก็ค่อยๆกระจายกันบอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนที่ขอแต่งงานบอกอะไรเขาบ้างคะ
วินาทีสวมแหวน
นั้นบอกอะไรเขาบ้าง
ไม่ได้บอกอะไรเลยครับบอกสั้นมากก็อย่างที่ได้เห็นไปก็คือพูดแค่ว่า มันไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะสมเท่านี้อีกแล้วผมว่าผมในจากใจอะนะผมว่าเราพร้อมแล้วล่ะด้วยเรื่องวุฒิภาวะด้วยเรื่องการงานด้วยเรื่อง การคุยกันถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ปรึกษากันมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม อืม คุณรู้ไหมคุณหมากแบบคิมเขาก็ไปแบบไปขิงเพื่อนด้วยนะเขามีไปขิงมากกี้
คือว่า
เออ
ด้วยบอกว่าแบบแหวนฉันเมโตมาเอออย่างเงี้ยเออ
โอ้ ไม่หรอกไม่หรอกจากที่ดูในรูปมันก็อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละเรา ก็ตั้งใจเตรียมไว้ให้เพื่อโอกาสพิเศษ
เออ อ่าอ่
อันนี้แหละครับ
เห็นบอกว่าหมากคุยกับเจ้าของร้านเองเลยเรื่องแหวน
า อืม
ใช่ใช่
ทั้งดีไซน์ detail
ใช่ครับ
จะลงรายละเอียดเยอะ
ก็ช่วยกันปรึกษานี่แหละช่วยกันแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือเรามันก็มีอยู่2วงอะเนาะวงนี้ก็เอาไป
อืม
ที่นู่นแล้วก็ของจริงก็อยู่เก็บไว้ที่บ้าน
อ่า สำหรับตอนนี้ณวันนี้คือได้
แผน
เลิกหรือได้อะไรแล้วหรือยัง
จริงๆแล้วก็คุยกับอาจารย์แล้วครับแล้วก็ ก็ได้เป็นปีหน้าเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือละคร2เรื่องทั้ง2คนเลย
อืม อืม
ก็กำลังเร่งถ่ายกันอยู่ครับ
ต้นปีหน้าเลยไหมคะ
ต้นปีไหม
เออจะรับต้นปีเลยไหมหรือว่า
ต้นกลางปลายคะ
กะว่าจะเป็นปลายครับเป็นปลายใช่ใช่ใช่
ระบุวันให้เรา
ตีมเติมมีแอบคิดในใจหรือยัง
ยังคิดยังเถียงกันอยู่เลย <laughs> ยังเถียงกันด้วยเรื่องสถานที่อะไรอยู่เลยครับเออ
เออ
อยากได้แบบ
แต่เรา
ต้อง
ไหนกันนะ
สุดท้ายเราก็ต้องยอมเขาเนาะหรือว่าไง
เอาใจคิมไหมคะ
แน่นอน
งั้นไม่ต้องเถียงแล้ว เอาแล้วเหรอ
ไม่ต้องถามเลย <laughs> ก็คือก็ต้องแล้วแต่เขาเลยอยากได้ที่ไหนให้เขาก็แหละเลือกแต่ว่าเราก็
เออ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรก็แสดงความคิดเห็นได
เออเอาความเห็นได้แต่เขาเป็นค้นจิ้ม
แต่เขาเป็นคนเลือก
เออ
อันนี้กลัวหรือเกรงใจคะ
<laughs> เราเกรงใจครับเกรงใจเกรงใจครับ
เออ
อันนี้คือซ้อมเหรอคะ
เขาสมาคม
เข้าสมาคม
เขาแล้ว
คนเกรงใจ
อ่า
จริงๆเข้าตั้งนานแล้วนะ <laughs> ครับ
เข้าตั้งแต่ยังไม่ขอ
ธีมงานจะเป็นแบบยิ่งใหญ่ไหมคะหรือว่าเราอยากได้อบอุ่นหรือยังไงเอ่ย
อย่างที่ทุกคนรู้กันตอนนี้ก็คือด้วยเรื่องสถานการณ์ตอนนี้เนาะเราก็พยายามเอาคนที่เรา เคารพรู้จักสนิทจริงๆมาอยู่ด้วยกันในจังหวะนั้นเท่านั้นเอง ก็แต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่าอะไรยัง list ชื่อกันอยู่เลยครับผม
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกต้องแบบเป็นจากเป็นแฟนจะข้ามไปเป็นสามีภรรยา
เหมือนเดิมเลย <laughs> เราไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะว่าเราเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแล้วเราก็อยู่กันแบบนี้ตั้งนานแล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องปรับอะไรทุกวันนี้มันคือดีมากๆแล้วผมว่าแล้วก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่างคนต่างรู้หน้าที่ตัวเองว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรผมว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
อ่า ไอะอย่าง ไอะอย่างคิมให้สัมภาษณ์ว่าไม่พร้อมมีลูกเพราะว่ากลัวแย่งความรักจากเรา
โอ้โหพูดซะ
นะ
พูดซะ เราก็มีความรักให้คุณเหมือนเดิมแล้วก็
เออ
มันไม่มีหมดหรอกนึกออกป่ะมันไม่มีหมดหรอกจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่ว่า เรื่องนั้นน่ะเรื่องนั้นมันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไป
เออ
ถ้ามันจะมีเมื่อไหร่ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของเขาอยู่แล้ว
แต่ใจเราคืออยากมีน้องอยู่แล้ว
แต่เราอยากมีลูกไหมคะ
ความตั้งใจ
ขอเที่ยวก่อนได้ไหมขอเที่ยวก่อนขอใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
ฮันนีมูน
เออ
<laughs> อันนี้พูดถึงฮันนีมูนแล้วดูสิยังไม่ได้แต่ง
มองมอง
นั่นแหละก
มอ็งแผนไงมองแผนมองแผน
ไปไกลแล้วนะ
plan ใช่เราก็อยากไปเที่ยวให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วถึงเวลา
อืม
ตอนนั้นมันก็คงจะ
คือพร้อม
แต่ใจเราอยากจะมี
มีคงอยากมีครับใช่ใช่ใช่
ต้องไปเกลี้ยกล่อมเขาเนาะ
อ่ะคุณมา
ฮะ
ต้องไปเกลี้ยกล่อมเขาเนาะอย่างเงี้ย
<laughs> เขาก็อยากมีเขาก็อยากมีใช่ครับ
เออเราแสดงว่าเราเหลือเราต้องสร้างความมั่นใจให้เขาว่าฉันจะรักเธอตลอดไป
โอ้โห มั่นใจอยู่แล้วมั่นใจอยู่แล้วเราก็บอกเขาอยู่แล้วใช่
ชั่นแล้วนะ
เออเอามาบอกว่าเลื่อนหอตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
ครับใช่ครับ ยังไม่เสร็จ
นั่นไง
ยังไม่เสร็จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจว่า
นับวันด้วย
ช่วงเวลาเนี้ยที่อย่างที่บอกก็คือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็เรากำลังทำ สร้างเรือนหอด้วยกันนะฮะก็ยังไม่เสร็จน่าจะเสร็จแบบปลายปี
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่หมาก
ตอนนี้ได้ 45-50%
ก็เกือบเกือบจะเกินครึ่งแล้วเนาะ
เป็นยังไงบ้างเห็นมันเป็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นไงบ้างเรือนหอ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่า หลังนี้คือเรา เริ่มวาดมันกับมือเราทั้งคู่เองอะไรอย่างเงี้ยว่าห้องไหนเป็นเราใช้ทำอะไรเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้มันคือเป็นแบบ เป็นของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
50 ล้านจริงไหมคะ
มี
วางงบไว้
ฮะ
50 ล้าน
วางงบไว้เท่าไหร่เอ่ย
ยังบอกไม่ได้จริงๆ
มันทะลุหรือยังคะ
อุ้ยมัน50 ล้านเหรอ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าผมรอ
อุ้ยแรง
ให้รอดูดีกว่าแล้วให้กะกันเองดีกว่า
ตกลงมันเออ ตกลงมัน50จริงไหม ไม่บอก
ถึงหรือเลยถึงหรือเลย
มันจะได้พาดหัวเรื่องยังไง
ทำไมจริงเห
หรืออยู่
บ้าน
รอ
เรือนหอ50 ล้านมันเวอร์
เราจะบอกยังไงอ่ะเราไม่อยากพูดให้คนไปดูเรื่องราคาเราอยากให้ดูอันนั้นก็พอแล้ว
100 ล้านเลยเหรอคุณ แต่อยู่ที่แบบเราทำแล้วเราชอบตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
มีวาดรูปห้องลูกหรือยังคะ
ใช่มีแล้ว
เฮ้ยมีอยู่เหมือนกัน
คือแบ่งสัดส่วนแล้วเนาะ
แบ่งสัดส่วนแล้ว
ก็
4ห้องนอน4 ห้องนอน
สี่ห้อง มีลูกสองคนเหรอคะ
ไม่รู้ไม่รู้ เอ๊ะ
อันนี้แผนไว้ก่อน
ใช่ก็สร้างเผื่อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรวะ
ใช่
โอเค
ทำเรื่องมือนี้
อามือค่ะมือเห็นบอกว่า
อ๋อมือครับ
เหมือนบาดเจ็บ
เล่นจริงเจ็บจริงยังไงคะ
เล่นจริงเจ็บจริงก็คือเป็นอุบัติเหตุในกองถ่ายแล้วก็ ทำตัวเองนี่แหละทำตัวเองนะฮะก็เป็นซีนที่มันต้องใช้อารมณ์ค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นซีนที่ต้องทะเลาะกับ คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว บอกว่าเป็นความผิดของตัวเองนะไม่ได้เป็นความผิดของกองอะไรเลยเพราะว่าเราพลาดเองอะไรอย่างเงี้ยเราคุมตัวเองไม่อยู่เราก็เลยโดนอันนี้มาแต่ว่าก็ต้องขอโทษงานขอโทษ ละครหลายๆอย่างอาจจะต้องเลื่อนหรือว่าต้องพักอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้คือกระดูกมือร้าว
อาการมัน
แตกครับ
หนักขนาดไหน
แตก
แตกก็คือ แตกใช่ไปหาหมอตอนแรกบอกว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไปเอ็กซเรย์อีกทีทำไมมันบวมทำไมมันเจ็บขนาดนี้ ก็ปรากฏว่าแตก
ทำไมถึงยอมเล่นเองฉากแรงๆขนาดนี้
ใช่ ไม่ได้คนอื่นเล่นไม่ได้ดิ <laughs> เราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วอยากก็เป็นส่วนหนึ่งในงานนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอก็ต้อง
แต่ มันก็ไม่ได้เป็นซีนที่มันใหญ่โตอะไรอะนะแต่ว่าก็ผมว่ารอดูดีกว่าให้ทายดีกว่าว่าแบบซีนไหน <laughs>
ระยะพักฟื้นประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ต้องดูแลไงบ้าง
เขาคุณหมอบอกว่าให้ใส่เฝือกอ่อนอย่างนี้ไป3อาทิตย์แต่ว่าเราก็เกรงใจทางกองหรือว่าทางงานอื่นๆนะเราก็ไม่อยากเลื่อนหรือว่าจะให้เขาหยุดเราก็
ระยะ
บอกเขาว่าถ้าสมมุติว่า
อ่ะ
อ๋อโอเคค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ขอโทษครับ
บูบูมันเป็นเอฟเฟกต์มันเป็นเอฟเฟกต์
มันเป็น มันเป็นการแสดงของงานค่ะ
เมื่อกี้เอฟเฟกต์มือหักเลยแล้วไงต่อเออ
มันเป็นโชว์ทางรายการค่ะ
ก็แหละ
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่าถ้าสมมุติว่ารับถ่ายถ้าสมมติถ่ายแค่หน้าถ่ายแค่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้เราทำให้ได้เราไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลำลุกเลย
มันจะมีผลไหมกับงานอื่นๆที่เราต้องไป
ก็อาจจะต้องเห็นผมในลักษณะแบบนี้อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็
ครับ
แต่ว่ามี
คือเลื่อนกองเลื่อนถ่ายอะไรไปเลยไหมคะ
ละกองก็คือเบรกไปเลย
เขาก็วางแผนว่าถ้าสมมุติว่าอย่างที่บอกก็คือถ้ารับอย่างนี้อย่างนี้ได้แค่นี้ได้ก็ผมไปให้ได้ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วที่เป็น เพราะเราก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่แบบเฮ้ยเราทำตัวเอง
แล้วในชีวิตประจำวันอะเราใช้ปกติอะไรอย่างเงี้ย
ปกติปกติครับก็แต่หมอบอกว่าพยายามอย่าแกะอย่าถอดอะไรอย่างนี้
อ่ะค่ะไปที่ฝรั่งเศสเลยค่ะกับชาแนล ฝรั่งเศส
อ๋อ
เออ
กับ
ชาแนลบิวตี้
Chanel Beauty ครับผมดีมากเลยอ่ะดีมากเลยก็ได้พาไปดูสวนกุหลาบสวนดอกไม้ที่เราก็ชอบอยู่แล้วแล้วก็ได้ไปเจออะไรที่ชอบก็คือน้ำหอมของเขาได้ไปดูการผลิตการสร้างของเขาจริงๆแล้วก็เหมือนได้ไปเที่ยวอ่ะแล้วก็ได้เจอทีมที่น่ารักมากๆครับผม
รู้สึกไงที่ได้เทียบเชิญไหมครับเป็น
รอดูโอกาสต่อไปนะครับผมก็ ยังอุบไว้ก่อน เดี๋ยวได้ชมแหละในปีนี้ ครับ
อันนี้เป็นงานแบบ go inter แบบเต็มตัวของหมาก
อันนี้ก็เรียกได้ว่า
แรกๆเลยไหมคะ
ก็เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็น่าภูมิใจระดับหนึ่ง
อืม
ครับ
เพราะงานอื่นก็น่าจะมีลุ้นต่อไปอีก
ครับครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ